เมื่อเช้านี้เนี่ย กรรมการบริหารได้ประชุมนะครับ แล้วก็เห็นชอบร่วมกันว่าเพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อน การทำงานยุทธศาสตร์ของพรรค เรา มีมติ ว่าเราจะไปเชิญ ท่านดอกเตอร์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์นะครับ มาร่วมงานกับพรรค พบปะกันในการประชุมใหญ่ในครั้งนี้ และที่ผมได้กล่าวไปตอนต้นนะครับว่า เรามีการประชุมกรรมการบริหารนัดพิเศษ มีวาระสำคัญ ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับการทำงานของพรรคนี่แหละครับ ก็คือเมื่อเช้านี้เนี่ย กรรมการบริหารได้ประชุมนะครับ แล้วก็เห็นชอบร่วมกันว่าเพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อน การทำงานยุทธศาสตร์ของพรรค เรา มีมติ ว่าเราจะไปเชิญ ท่านดอกเตอร์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์นะครับ มาร่วมงานกับพรรค โดยเราเสนอ ให้ท่าน นะครับ มารับตำแหน่ง ประธานพรรคของพรรคสร้างอนาคตไทยครับ นี่คือมติที่เป็นทางการแล้วนะครับ ของพรรคสร้างอนาคตไทยโดยคณะกรรมการบริหารเมื่อเช้า ขั้นตอนต่อไปนะครับ คณะกรรมการบริหารก็มอบหมายให้ผมเนี่ย ไป ติดต่อ ดอกเตอร์สมคิดนะครับ ด้วยข้อเสนอด้วยมติของพรรคนะครับ ที่ได้ที่ได้รับมานะครับ อย่างไรก็ตาม ผมเรียนล่วงหน้านะครับ พรุ่งนี้เนี่ย เราได้เรียนเชิญ ท่านดอกเตอร์สมคิดเนี่ย มาที่ งานของเรา นะครับ ที่นี้นะครับในช่วงเช้าอยู่แล้ว นะครับ ก็คงจะได้รับฟังกันนะครับว่า ท่านคิดเห็นอย่างไร กับแนวทางของพรรค ที่พรรคไปเชิญท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้ นี่ก็คือสิ่งซึ่งหมู่บ้านชุมชนเป็นผู้ดูแลกันเองด้วยกฎเกณฑ์กติกา นะครับ ลงไปตรงเลย ลงไปตรงเลย มุ่งเน้นโครงการการลงทุนที่มันจะสร้างให้ ชุมชนเข้มแข็ง สร้างงานใหม่ สร้างโอกาสใหม่ ในชุมชน นี่คือก้อนที่สอง นะครับ ก้อนที่สอง สองก้อนประกอบกันคือกองทุนสร้างอนาคตไทย ก้อนแรก เอาเรื่องที่กำลังเผชิญกันอยู่ ให้ ล้มแล้วลุกขึ้นมาก่อน นะครับ แก้ไขหนี้ แก้ไขให้ครบวงจร พักห้าปี พักได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกองทุนจะเติมทุนใหม่เข้าไป อยู่ดีๆไปพักห้าปีแล้วทำแบบเดิมเนี่ย มีปัญหาแน่นอนถูกไหมครับ